ค่ะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์ที่ 8 นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาวัสดุในสำนักงานนะคะ เพราะบางครั้งนะคะการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะ บางเครื่องมือหรือแม้กระทั่งการใช้งานเครื่องมือแต่ละอันนะคะ การซ่อมบำรุงมันก็จะมีวิธีการซ่อมเบื้องต้นนะคะ เพื่อเราได้รู้เวลาที่เราต้องการจะดูแลหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราจะพูดอยู่วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกคือการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งนี้ก็คือจะสอดแทรกในเรื่องของเทคนิคการซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ 2 ก็คือการซ่อมบำรุงเครื่องพิมพ์ค่ะ หรือว่าเครื่องปรินเตอร์ก็คือจะมีเทคนิคเล็กๆ เพื่อให้เราได้รู้ว่าวิธีการหรือแม้กระทั่งการใช้งานแม้กระทั่งการเปลี่ยนหมึกปริ้นนะคะ เราทำกันอย่างไรนะคะ ส่วนตัวต่อไปก็คือจะเป็นการซ่อมบำรุงเครื่องโทรสารนะคะ ซึ่งบางครั้งเครื่องโทรสารหรือเครื่องแฟกซ์ตัวนี้มันจะมีการใช้งานบำรุงรักษาหรือแม้กระทั่งการดูแลนะคะ เพื่อช่วยเราสามารถใช้งานได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ตัวต่อไปก็คือเป็นการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องโทรศัพท์ค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็นนะคะ ถึงมันจะมีขนาดที่เล็กนะคะ แต่มันก็จำเป็นในการที่ต้องซ่อมหรือว่าดูแลนะคะ ตัวสุดท้ายคือการซ่อมบำรุงเครื่องทำลายเอกสารค่ะ ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องทำลายเอกสารนะคะ เราจะเมื่อมีการเสียหายเราไม่สามารถที่จะซ่อมเองได้นะคะ เพราะนั้นเราจำเป็นนะคะที่จะต้องอาจจะให้ช่างเข้ามาในการซ่อมบำรุงเครื่องทำลายเอกสารนะคะ เพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็การใช้งานที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งในบทนี้ก็จะพูดถึงการซ่อมบำรุงอุปกรณ์สำนักงาน เพื่อเราสามารถแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมอุปกรณ์เบื้องต้นได้นะคะ ในแต่ละงานค่ะ